สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับก้าวครับกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับ วันนี้ก็มีการนำพอร์ตลงทุนของผมมาให้ได้ดูกันนะครับ ว่าจะได้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรเป็นที่น่าพอใจหรือไม่นะครับ แล้วก็จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปปรับใช้ด้วยนะครับ ว่าการลงทุนของผมเนี่ยมีรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ กับเพื่อนๆได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อกองทุนนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะชี้นำกองทุนเป็นรายตัวนั่นเองนะครับ ก็เลยขอปิดชื่อกองทุนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่บอกใบ้ให้ว่าการลงทุนของผมในกองทุนรวมนี้นะครับ เป็นการลงทุนในกองทุน หมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเป็นการลงทุนในเทคโนโลยี ซึ่งเป็นหุ้นต่างประเทศนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรครับ มาเริ่มดูพอร์ตลงทุนของผมกันเลยนะครับ พอร์ตการลงทุนของผมเนี่ยจะเห็นว่านะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ 42.55% นะครับ 42.55% นะครับ การลงทุนของผมเนี่ยก็เป็นการลงทุนในกองทุนรวมในหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีที่ลงทุนในต่างประเทศครับ เป็นเทคโนโลยีที่ลงทุนในต่างประเทศ โดยลงทุนในตลาด NASDAQ ของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับ มาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ก็ NAV เฉลี่ยครับ NAV เฉลี่ยของผมอยู่ที่ 16 บาทนะครับ โดยประมาณ 16 บาทนะครับ 16.0535 นะครับ อันนี้เป็นเฉลี่ย แล้วก็ส่วน NAV ปัจจุบันนะครับ NAV ปัจจุบันอยู่ที่ 22.8848 นะครับ ตัว NAV ปัจจุบันนี้มาล่าสุดอยู่วันที่ 1 เมษายน ปี 2021 นะครับ วันที่ 1 เมษายน ปี 2021 NAV อยู่ที่ 22.8848 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนของผมครับ ต้นทุนไม่เยอะนะครับ ต้นทุนของผมอยู่ที่ 13,120 นะครับ .82 บาทนี่นะครับ อันนี้ต้นทุน อันนี้เป็นมูลค่าพอร์ตปัจจุบัน 18,704 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือบวกขึ้นมานะครับ ให้ผลตอบแทนนะครับ ขึ้นมา อยู่ที่ 5,583 บาทนะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ 5,583 บาท อันนี้เป็น จำนวนหน่วยนั่นเองนะครับจำนวนหน่วยสะสมทั้งหมดนะครับ ซึ่ง 42.55% เนี่ย ผมถือว่าเป็น ผลตอบแทนที่เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในพอร์ตการลงทุนของผมเลยนะครับ กองทุนตัวนี้นะครับ ก็ มาเปิดเผยวิธีให้ได้ดูกันนะครับ ว่าการลงทุนของผมเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ลงทุนอย่างไรนะครับ เพื่อให้ได้ผลตอบแทน 42.55% นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกกลุ่มการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ เลือกหมวดอุตสาหกรรมที่ถูกต้องดูมีอนาคตเติบโตเนี่ย ผมใช้รูปแบบการซื้อแบบ DCA เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ย มีผลตอบแทนที่เป็นที่น่าพอใจได้นะครับ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดนะครับ ไม่ได้ผลตอบแทนที่มากที่สุด แต่ก็ได้ต้นทุนโดยเฉลี่ย และก็ได้ผลตอบแทนในระดับที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการซื้อกันครับว่าผมซื้อในวิธีไหนรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดนะครับ ล่าสุดซื้อเดือนมีนาคมนะครับ มีนาคมปี 2021 อันนี้เป็นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะไล่ย้อนหลังลงไป นะครับ ไล่ย้อนหลังลงไปเนี่ย ผมซื้อครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เมื่อเดือนธันวาคมครับ ธันวาคมปี 2019 นะครับ จนถึงเดือนมีนาก็เป็นจำนวนทั้งสิ้น 16 เดือนนะครับ 16 เดือน 16 เดือนให้ผลตอบแทน 42.55% เนี่ย ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูรูปแบบการซื้อกันเนี่ย ผมเริ่มตั้งแต่ เดือนธันวาคมปี 2019 นะครับ ซื้อครั้งแรก 500 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดกองทุนครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นราคาหน่วยลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 บาทเนาะ ตอนนั้นอยู่ที่ 14 บาท นิดๆนะครับ ผมซื้อทุกวันที่ 3 นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยวันที่ 3 นะครับ 3 วันที่ 3 ผมซื้อทุกวันที่ 3 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2019 นะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่ซื้อก็เป็นครั้งแรก 500 บาทนะครับ ต่อมาครั้งต่อๆไปเนี่ยผมซื้อที่ 622 บาทบ้าง 623 บาท 626 บาท ถามว่าทำไม จำนวนเงินจึงไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าใกล้เคียงกันคือประมาณ 620 บาท บวกลบเนาะ บวกลบนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าผมใช้รูปแบบการ switching ครับ switching เป็นการ switching จากกองทุนตราสารหนี้ กองทุนตราสารหนี้นะครับ ไปกองทุนหุ้นนะครับ ก็คือกองนี้นั่นเองนะครับ ผมใช้รูปแบบการ switching เนาะ การ switching ของผมเนี่ยใช้รูปแบบการ switching ครั้งละ 50 หน่วยนะครับ ซึ่ง 50 หน่วยของกองทุนตราสารหนี้ต้นทางเนี่ย มันอยู่ที่ราคาประมาณ 12 บาทกว่านะครับ มันก็จะได้ ราคาที่ประมาณ 50 หน่วย ที่ราคา 12 บาทเนี่ยก็จะได้เงินเป็นจำนวนประมาณ 620 บาทนะครับ อาจจะมีบวกลบบ้างในบางเดือนนะครับ ซึ่ง บวกลบเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยผมถือว่า ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นจำนวน 3 บาท 5 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เหตุผลที่ต้องทำนี้เพราะว่าผมเมื่อมีเงินได้เข้ามาเนี่ยผมจะนำมาใส่ไว้ในกองทุนตราสารหนี้ก่อนเลยนะครับ คือกองทุนตราสารหนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้รูปแบบ DCA ผมใช้กองทุนตราสารหนี้ในการพักเงินนะครับ เพราะว่าเวลามีรายได้เข้ามาเนี่ยใน ในวันที่ไม่ได้เท่ากันของทุกเดือนนะครับจริงที่เงินเดือนเราอาจจะเท่ากันในทุกๆเดือนนะครับแต่ว่าเวลาผมทำงานเนี่ยก็จะมีงานพิเศษมีรับจ็อบรับจ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายได้เข้ามาก็คือไม่ได้เป็นวันที่เดียวกันของทุกเดือนฉะนั้นแล้วเมื่อมีเงินได้ตรงนี้เข้ามานะครับผมจะนำมาใส่กองทุนตราสารหนี้ไว้ก่อนเลยก็คือพูดง่ายคือมีรายได้เข้ามาเนี่ยก็แบ่งใส่กองทุนตราสารหนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วพอถึงทุกวันที่3เนี่ยผมก็จะมีการ switching นะครับ หน่วยลงทุนจากกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยไปกองทุนหุ้นเนี่ย50หน่วย นะครับทีนี้ก็จะเป็นการ DCA ในรูปแบบของจำนวนหน่วยที่เท่าๆกันดีกว่านะครับจะพูดอย่างนี้ก็จะถูกต้องมากกว่านะครับแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยก็บวกลบอย่างไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับเพราะว่ากองทุนตราสารหนี้เนี่ยจะขยับขึ้นลงทีละไม่มากนะครับนี่คือวิธีการนะครับ ทีนี้เมื่อซื้อไปถึงเดือนนะครับธันวานะครับปี 2019 นะครับแล้วก็มกรากุมภามีนา มาดูกันครับว่าวันที่ 19 มีนาคม 2020 ผมมีการซื้อเพิ่มเข้าไปอีกก้อนหนึ่ง นะครับ เพิ่มเข้าไปอีกก้อนหนึ่งเป็นเงิน 2,485 บาท นะครับ46 สตางค์ ถามว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันนะครับว่าทำไม เดี๋ยวขออนุญาตลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ เหตุผลครับ เหตุผลก็เพราะว่า เมื่อวันที่ 19 มีนาคมเนี่ย ราคาหน่วยอยู่ที่นี่ครับ 11.8024 นะ 11.8024 นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมคำนวณมาให้แล้วเนี่ย ราคาหน่วยเฉลี่ยตั้งแต่ ที่ผมซื้อมาเดือนธันวาปี 2019 จนถึง มีนาคม 2020 เนี่ย ราคาหน่วยลงทุนเฉลี่ยของผมเนี่ยอยู่ที่ 14 บาทนะครับ 14.9400 นะครับ จะเห็นว่ามันลดลง นะครับ ราคาหน่วยเฉลี่ยของผมเนี่ย พูดง่ายๆคือราคาหน่วยเฉลี่ยของผมเนี่ย มันสูงกว่าราคา NAV ปัจจุบัน นะครับ ก็คือ ผลตอบแทนลดลงคือติดลบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมคำนวณมาให้แล้วนะครับว่าลบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สรุปแล้วตอนนั้นเนี่ยลบอยู่ที่ 21% นะครับ ติดลบอยู่ที่ 21% นะครับ ซึ่งถือว่าติดลบเยอะมากๆนะครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นในหลักการ DCA นะครับ ผมก็ มีการลงทุนต่อเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพอลบ 21% เนี่ยผมก็มาคิดว่านี่มันคงจะเป็นโอกาสดีที่เราจะ อัดเงินเข้าไปอีกก้อนหนึ่ง เพราะว่าผมมีความมั่นใจในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มันลบลงเนี่ยก็คือมันเป็นความผันผวนระยะสั้นเนาะ เพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยมี ส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตเรามากขึ้นนะครับ คนเราต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น ฉะนั้นแล้วผมว่าในอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยเติบโตแน่นอนนะครับ ที่มันลบ 21% ตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นความผันผวนในราคาช่วงสั้นๆนะครับ เมื่อมั่นใจในกลุ่มเทคโนโลยีว่าจะเติบโตได้ดีแล้วเนี่ย มั่นใจว่าเราเลือกกองทุนได้ดีแล้วเนี่ย ผมจึงอัดเงินเข้าไปอีกก้อนหนึ่งครับ เป็นเงิน 2,485 บาท โดยประมาณนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่มันเป็นหน่วยทศนิยมด้วยเนี่ย 0.46 บาทเนี่ยเพราะว่าผมใช้รูปแบบการ switching นะครับ รูปแบบเดิมเลยคือการ switching จากตราสารหนี้เข้าสู่กองทุนเทคโนโลยีกองทุนตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้หรอกว่า switching เป็นจำนวนกี่หน่วยนะครับ แต่เป็นเงินประมาณก้อนหนึ่งคิดเป็นก้อนแล้วก็ประมาณ 2,485 บาท นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงซื้อเข้าไปอีกก้อนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามั่นใจในเทคโนโลยีนะครับ ยิ่งเราซื้อในช่วงที่กองทุนติดลบเนี่ยแสดงว่า NAV ช่วงนั้นเนี่ยต่ำกว่า NAV เฉลี่ยของเรานะครับ ตลอดระยะทางที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อตอนที่มันกำลังติดลบเนี่ยหมายความว่าเราจะได้ NAV เนี่ย NAV เฉลี่ยของเราทั้งหมดเนี่ย จะลดลงนะครับ มันจะดึง NAV ของเราให้ต่ำลงนั่นเองนะครับ ราคาเฉลี่ยของเราเนี่ยจะถูกดึงให้ต่ำลงนะครับ แล้วพอมันเติบโตมากขึ้นเนี่ยเราก็ยิ่งจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้าซื้อเป็นจำนวนเงินอีกก้อนหนึ่งในขณะที่มัน กำลังติดลบนะครับ ตอนนั้นลบไปถึง 21% นะครับ แล้วเมื่อผมซื้อเข้าไปก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็มั่นใจในเทคโนโลยีครับ ก็เลยมีการซื้อต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็ซื้อต่อมาเรื่อยๆนะครับ แต่จะเห็นว่าผมเปลี่ยนจากวันที่ 3 เป็นวันที่ 8 ครับ เห็นไหมครับ วันที่ 8 ผมเปลี่ยนจากวันที่ 3 เป็นวันที่ 8 ถามว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับ เปลี่ยนจากวันที่ 3 เป็นวันที่ 8 เนี่ยไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมายนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวตรงที่ว่าเมื่อผมได้เงินเดือนมาสิ้นเดือนเนี่ย บางครั้งเนี่ยผมมีการใช้เวลาในการจัดสรรเงินเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ หรือประมาณ 10 วันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้พอต้องซื้อหน่วยลงทุนในทุกๆวันที่3เนี่ยทำให้บางครั้งผมได้ เงินได้มาจากงานประจำเนี่ย ยังจัดสรรไม่ลงตัวนะครับ ว่าจะแบ่งใช้เท่าไหร่แบ่งออมเท่าไหร่นะครับ จะแบ่งลงในกองทุนแต่ละกองเนี่ยเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับ ในวันที่3เนี่ยมันยังแบ่งไม่ลงตัวนะครับ ผมต้องใช้เวลามากขึ้นในการจัดสรรเงิน ก็เลยเลื่อนจากวันที่ 3 มาเป็นวันที่8นะครับเลื่อนจากวันที่ 3 มาเป็นวันที่8นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับว่าจะเลือกวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ขอให้เป็นวันที่เดียวกันของทุกๆเดือนนะครับ อันนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะว่าในระยะยาวเนี่ยไม่ว่าจะเลือกวันที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าเราซื้อเป็นรายเดือนเนี่ยเราก็จะได้ต้นทุนถัวเฉลี่ยอยู่แล้วนะครับ จะ บวกลบจากกันเนี่ยไม่มากนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับ ฉะนั้นเลือกวันที่ที่เพื่อนๆ คิดว่าเหมาะสมเลยอาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับเพื่อนๆ หรือเป็นเวลาที่เพื่อนๆเนี่ย สอดคล้องกับการจัดสรรเงินของเพื่อนๆก็ได้นะครับผม มาดูใน สิงหาคมครับ เดือนสิงหาคม ปี 2020 นะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ กันยา ไม่ใช่ครับพฤศจิกานะครับ พฤศจิกานะครับ ทำไมผมถึงซื้อวันที่ 11 เนาะ กับวันที่ 9 นะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่าวันที่ 8 หยุดนั่นเองนะครับถ้าวันที่ 8 เนี่ยหยุดนะครับเป็นวันหยุดกองทุนหรือว่าเป็นวันหยุดทำการของธนาคารในประเทศไทย หรือว่า เป็นวันหยุดกองทุนเนี่ยผมก็จะเลื่อนครับเลื่อนไปซื้อวันทำการที่ใกล้ที่สุด วันทำการที่ใกล้ที่สุด นะครับก็ไม่มีอะไรครับนี่เป็นเหตุผลนะครับว่าถ้าเกิดวันที่ 8 หยุดเนี่ยก็วันทำการต่อไปเป็นวันที่เท่าไหร่ผมก็จะเข้าซื้อทันทีเป็นการเลื่อนออกนะครับก็คือเลื่อนไปวันทำการที่ใกล้ที่สุดนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงซื้อวันที่ 8 อยู่เรื่อยๆนะครับทุกวันที่ 8 เลย มาจนถึงล่าสุดเดือนมีนาคม 2021 เนี่ย ก็ยังมีการเข้าซื้ออยู่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ การลงทุนของผมนะครับในช่วงปี 2021 เนาะ ในช่วงปี 2021 จาก 600 บาทเนี่ยผมเพิ่มการลงทุนเป็น 880 บาทเนาะเป็น 800 กว่าบาทอาจจะเป็น 879 874 โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือ เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าผมมั่นใจในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อ พอเรามี รายได้มากขึ้นหรือว่าสามารถจัดสรรเงิน ได้ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปเนี่ยผมก็มีการ ปรับเพิ่มนะครับปรับเพิ่มการลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมกลุ่มเทคโนโลยีนะครับจาก 600 กว่าบาทเนี่ยเป็นประมาณ 880 บาทต่อเดือนนะครับ880 บาทต่อเดือนผมใช้รูปแบบการ switching เหมือนเดิมครับแต่ว่าจาก switching 50 หน่วยเนี่ย เพิ่มเป็น switching 70 หน่วยต่อเดือนนะครับก็คือมีการปรับสัดส่วนการลงทุนนะครับเป็นการ switching จากกองทุนตราสารหนี้เข้าสู่กองทุน เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเป็นจำนวน 70 หน่วยนะครับคิดเป็นจำนวนเงินแล้วเนี่ยก็ประมาณ 880 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามั่นใจในกลุ่มเทคโนโลยีว่าภายใน 5 ปี 10 ปีนี้จะต้องเติบโตแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะเข้าซื้อทุกเดือนอีกเรื่อยๆนะครับเป็นทุกวันที่ 8 นะครับถ้าติดวันทำการเราก็เลื่อนไป ถ้าติดวันหยุดเราก็เลื่อนไปวันทำการที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการ switching ทุกๆเดือนนะครับอย่างสม่ำเสมอครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างให้ดูสักเล็กน้อยนะครับว่า เรามาดูกันว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดผม เข้าซื้อด้วยเงินก้อนเดียวนะครับจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับเข้าซื้อเมื่อธันวาคมนะครับ ปี 2019 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงไปดูหน่วยนิดหนึ่งนะครับว่ามีจำนวนหน่วยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับธันวาคมปี 2019 มีจำนวนหน่วยอยู่ที่ 14.1043 นะครับ NAV อยู่ที่ 1043 นะครับ NAV เนาะ เมื่อธันวาคมปี 2019 นะครับ ทีนี้เมื่อระยะเวลาผ่านไปจนถึงปี 2021 นะครับ 2021 นะครับ เดี๋ยวเราเอา NAV ล่าสุดเนาะ เมื่อเมษายนนะครับ ผมดูล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน NAV อยู่ที่ 22.8848 นะครับ NAV อยู่ที่ 22.8848 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าผมใช้เงินก้อนเดียวซื้อเข้าไปนะครับ ไม่ลงทุนแบบ DCA นะครับ เป็นการใช้เงินก้อนเดียวซื้อเข้าไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 นะครับ จนถึงเมื่อเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวจะได้ ผลตอบแทนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคิดให้ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนเป็นเงินก้อนเดียวเนี่ย ตั้งแต่ปี 2019 เดือนธันวาคมเนี่ยจนถึง 2021 นะครับ ปัจจุบันนะครับ เดือน เมษายน 2021 เนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนถึง 62.25% เลยทีเดียวนะครับ เทียบกันแล้วเนี่ยมากกว่ากันตั้ง 19% เลยนะครับ 19.7% นะครับ แต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ลงเงินก้อนเดียวตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 เลยนะครับ เหตุผลง่ายมากครับ เหตุผลก็เพราะว่าผมไม่ได้มีเงินก้อนเดียวในตอนนั้นนะครับ ในหลักหมื่นตอนนั้นนะครับ เพราะว่าผมมีรายได้จากงานประจำเนี่ย ผมก็นำมาแบ่งจัดสรรลงทุนนะครับ ไม่ได้ซื้อกองทุนนี้เพียงกองทุนเดียวนะครับ ก็มีซื้อกองทุนอื่นด้วย แล้วก็มีการเข้าซื้อหุ้นรายตัวในตลาดหลักทรัพย์เองด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะให้ผมยัดเงินเข้าไป10,000ตั้งแต่ทีแรกเลยเนี่ย ผมทำไม่ได้นะครับ ผมต้อง รอมีรายได้จากงานประจำเข้ามานะครับ จึงนำมาลงทุนนะครับ ในทุกๆเดือนทุกๆเดือนนะครับ ตามที่ ผมเห็นว่าสมควรนะครับ แล้วก็ตามที่ผม รู้สึกว่าเราสามารถที่จะออมได้ทุกๆเดือนนะครับ ก็ได้ผลตอบแทนที่ 42.55% เนี่ย ผมถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ผม รู้สึกดีกับมันมากๆเลยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดที่ 62% นะครับ แต่ว่าเราก็ได้ผลตอบแทนถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นที่น่าพอใจอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการ DCA นะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกอุตสาหกรรมที่ดี อุตสาหกรรมที่ดีมีอนาคตนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ น่าพอใจนะครับ น่าพอใจถึงแม้เราจะไม่ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ แต่ก็ได้ผลตอบแทนใน รูปแบบที่น่าพึงพอใจนะครับ และนี่ก็เป็นพอร์ตลงทุนที่นำมาให้ได้ดูกันในวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำรูปแบบนี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับ การ DCA เนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าในระยะยาว 5 ปี 10 ปีเนี่ย ผมจะต้องได้ผลตอบแทนที่เป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ก็นำให้ได้ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับใครหลายๆคนที่คิดจะเริ่มลงทุนนะครับ อย่ารอช้านะครับ ให้เริ่มเลยนะครับ จะเห็นว่าผมเริ่มจากเงินเพียงแค่ 500-600 บาทนะครับ จากนั้นพอผมมีความสามารถในการออมมากขึ้นเนี่ย ผมก็ออมจาก 500-600 เนี่ยเป็น 700-800 แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ลงทุนตลอดเวลานะครับ หากเราลงทุนได้ในระยะเวลาที่ยาวมากพอนะครับ ยิ่งถ้าเป็น 5 ปีหรือ 10 ปีเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ ก็จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจอย่างที่เห็นนี้แหละครับ และผมก็ยังคงจะลงทุนในกองทุนนี้ต่อไปนะครับ โดยจะใช้สัดส่วน ที่ผมนำเสนอไปนี้นะครับ ต่อไปอีกสักพักนะครับ แล้วก็ดูท่าทีว่าจะมีแนวโน้มเติบโตหรือเปล่านะครับ จากนั้นแล้วผมก็อาจจะมีการปรับพอร์ตทุก 1 ปี 2 ปีก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ปรับพอร์ตบ่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามั่นใจในอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย เราควรจะ มีความมั่นใจในการลงทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีความสม่ำเสมอในการลงทุนแล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างที่เห็นนี้แหละนะครับ
เราจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดพอร์ตกองทุนให้ได้ดูกันนะครับ วันนี้หวังว่ารูปแบบการซื้อในรูปแบบของ DCA เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าก็เป็นการ ทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันได้แบบเฉลี่ยนะครับ แบบถัวเฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจนะครับ และยิ่งระยะยาวมากขึ้นเนี่ยถ้าหากเป็นอุตสาหกรรมที่ดีแล้วเนี่ยอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีผลตอบแทนที่เป็นที่พอใจแน่ๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องเราครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ